ไหนอ่ะ
เนี่ยป้าป้ากระโดดกระโดดตูดมาอย่างนี้
เออ เออ
นี้ตกไปข้างหลังนี้
เออก็ลงไว้ข้างหลังเออนี่แหละนี่แหละลงน้ำหนักไว้
ตกไปอย่างนี้
พร้อม
นี่แหละดีฮะเออก็แค่นั้นเอง
เลย ป้าป้าป้าจ๋า
ลงน้ำหนักที่มือด้วย
ป้าเดินมานะ ป้าเดี๋ยวผมสอนวิชาลองยืนให้ก็ได้ มีพลังภายใน เดินไม่ต้องเหนื่อย
ไม่ใช่อะไรวะ
เอาอย่าง เตรียมตัวนะ
ป้าอย่าเยี่ยมมาก
ว่าง พร้อมยัง ขาดี
โค้ชทำอะไรแค่หลังป้าเหรอ
ขาดี ขาดีขาดีขนตัวมาเบาๆไม่ต้องแรงขาดีขาขาซ้ายอะมา
ขาซ้าย
มาสิ
ก้าวไปเบาๆ
มาเบาๆ ก้าวมาเบาๆไม่ต้องเกร็งเออนั่นแหละมาก้าวมาขาดีมา
อ่า ก้าวไป
ก้าวขาดีมา
ขาเนี่ยนะ
ขาดี มาดิขาดีมา
อ่า walker ไปหาดีไป
ขาดีมาเบาๆไม่ต้องแรงเออ
เออ
เออแค่นี้ก็
วางวาง
ได้แล้วเออแค่
พอใกล้ๆก็
วาง
นี้แหละ
พอ
อย่ามองผม อ่าแล้วก้าวมา
ใกล้ๆพอใกล้ๆใกล้ๆลงไปลงไปลงไปเอ๊ะอย่าอย่าอย่า
ก้าวมาเบาๆขาดีก้าวมาเบาๆ ขาดี ขาดีก้าวมาขาดีก้าวมาดิครับเบาๆขาดีมาเบาๆเบาๆเออขี้โกงอีกแล้ว
วางไว้ขานี้วางไว้เลย
อ่าแค่นั้นแค่นั้น
ยังไงไม่ล้มหรอกวางไว้เลย
วางไว้เลย
วางไปเลยฮะ
วางลงน้ำหนักลงน้ำหนัก
เพราะว่าป้าลงน้ำหนักที่มืออยู่มันไม่ล้มหรอก
แล้วขาดีมา
หาดีไป
ขาดีมาเบาๆดี
เออ
โอเค
ครับ
เวียงไปปึ๊บ
ลงน้ำหนักลงไป
เอ
อ่า
ดีครับอย่างเงี้ยสวย
อ
ป้าต้องเชื่อใจมันวาง
วางขาดีเออ
วาง
วิชาตัวเบา
วางเชื่อใจมันโอเค
วางโอ้โห ป้าเก่งต่อขานิดนึงขามันบิด